เภสัชฝึกงานที่ไหนได้บ้าง เอาจริงได้หมดเลยอะทั้งโรงพยาบาล โรงงาน ร้านยา บริษัทยา หรือว่าขึ้นทะเบียนยาโคกับอย.อย่างเงี้ยก็ได้อะขอเล่าจากประสบการณ์นี้ครับ ตอนที่พี่เบนซ์น่ะอยู่ปี สาม อันนั้นน่ะเป็นปีแรก ๆ เลยที่เราได้เริ่มฝึกงาน ตอนนั้นเนี่ยพี่เบนซ์ไปอยู่โรงงานยาครับแผนก คิว ซี หน้าที่ของเราตอนนั้นเนี่ยคือเราจะเอายาเม็ดที่ผลิตเสร็จออกมาเนี่ยไปตรวจสอบคุณภาพก่อนที่จะส่งออกไปขายข้างนอก ได้ใช้เครื่องมือเยอะมากเลย ทั้ง pipette ทั้ง เอช พี แอล ซี ปี สี่ ครับ พี่เบนซ์เนี่ยรอบนี้ได้ไปฝึกที่โรงพยาบาลเอกชนเลย อันเนี้ยได้จัดยาจริง ๆ ได้ไป round ward ด้วยครับ อ่านชาร์ตคนไข้เนี่ยที่เขาแบบเป็นโรคหัวใจ แล้วก็ช่วงปี สี่ เนี่ยเราได้ฝึก สอง ผลัด ผลัดที่ สอง ได้ไปที่ร้านยาครับ อันนี้เป็นร้านยา chain แห่งหนึ่ง อันเนี้ยเราก็จะได้เรียนรู้แบบระบบเยอะมากได้ทำงานร่วมกับผู้ช่วยครับเราก็แบบได้เรียนพวกเครื่องมือแพทย์ด้วยนะ ตอนนั้นก็แบบตื่นเต้นสุดๆ แล้วก็มาถึงช่วงปี หก เลย อันเนี้ยพี่เบนซ์เนี่ยได้ก้าวไปอีก step หนึ่ง เราได้แบบลองขึ้นทะเบียนยาครับ ได้ลองเอายาเนี่ยที่มาจากต่างประเทศเนี่ยเราจะนำเข้ามาที่ประเทศไทยต้องประสานงานกับอย. อันเนี้ยจะมีการเดินทางเนี่ยไปที่อย.ที่นนทบุรีอะแทบจะทุกอาทิตย์เลย และเนี่ยก็คือการฝึกงานของเภสัชต้องบอกว่าแบบอะไรที่เกี่ยวกับยาเภสัชมีหน้าที่ในทุกๆจุดเลยครับผม